สวัสดีครับช่างโจโมบายนะครับ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนจอนะครับ จอชุด Samsung A31 นะครับ นี่นะครับ สังเกตว่าจอด้านในนะครับ ขึ้นจุดขึ้นสีดำขึ้นสีม่วงอย่างนี้นะครับ อย่างนี้คือจอเสียยกชุดนะครับ ไม่สามารถลอกเปลี่ยนกระจกจอได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนเป็นจอชุดกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Samsung A31 นะครับ การนี้จอด้านในเสียนะครับ ลอกไม่ได้นะครับ ถึงจะทัชสกรีนได้ก็ตามนะครับ จอด้านในมันได้ เป็นสีดำเป็นสีม่วงมาหมดแล้วนะครับ ก็ต้องทำการเปลี่ยนจอชุดอย่างเดียวครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการลอกเปลี่ยนกระจกจอให้ดูนะครับ ก็แกะฝาหลังนะครับ ตัวนี้ผมได้ง้างไว้นิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการแกะฝาหลังกันนะครับ ก็ ใช้แผ่นฟิล์มนะครับ แผ่นฟิล์มยังเล็กๆอย่างนี้นะครับก็ค่อยเซาะ ด้านหลังนะครับ ใช้น้ำยาช่วยนะครับ แล้วก็เซาะไปเรื่อยนะครับ ตัวนี้ เซาะ ระวังนะครับ ตรงนี้เป็นแพรชุดสัญญาณพวก นี่ก็เหมือนกันนะครับ เป็นสัญญาณพวก Wi-Fi พวกอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็ใช้น้ำ เซาะไปเรื่อยครับ แล้วค่อยๆง้าง นะครับ ก็จะหลุดออกมาครับ นี่ จะหลุดออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ข้างหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะแกะน็อต นะครับ ถอด ซองซิมออกนะครับ เตรียมตัว เอาจอชุดมาเปลี่ยนนะครับ ก็ได้หลุดออกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น Samsung A31 นะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวผมจะทำการไขน็อตออกนะครับ แล้วก็ เตรียมเปลี่ยนจอนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ หลังจากเราที่ได้ไขน็อตสกรูออกนะครับ ออกทั้งหมดเลยนะครับ ก็ เรามาทำการ ถอดซองซิมออกก่อนนะครับ นี่ ก็กดดันลงไปเลยครับ ซองซิมก็ได้หลุดออกมาแล้วนะครับ แล้วเราก็ ใช้เล็บเรานะครับ งัดขอบออกนะครับ ลูดให้รอบข้างเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะค่อยๆหลุดออกมานะครับ นี่นะครับ ก็หลุดออกมานะครับ หลุดออกไปนะครับนี่ก็หลุดออกมาแล้วนะครับ ก็ก่อนจะทำอะไรก็สะกิดแบตออกก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นแพรสแกนลายนิ้วมือใต้จอนะครับ ตัวนี้เป็นแพรจอนะครับติดกับแพรก้นชาร์จของเรานะครับ ก็สะกิดออกเลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับที่เราจะทำการเปลี่ยนนี่นะครับแพรจอ ก็งัดจอออกมาได้เลยครับ ก่อนแกะก็ระวังกล้องไม่ ถอดออกก็ดีนะครับจะได้ไม่ ชัวร์ เดี๋ยวน้ำจะได้ไม่เข้ากล้องจะได้ไม่เสียนะครับ ก็ถอดส่วนกล้องหลังก็ระวังหาอะไรปิดไว้นะครับ ก็หลุดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการแกะจอนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปลองจอก่อนนะครับว่า จอใหม่ที่จะมาใส่นะครับว่าโอเคหรือเปล่านะครับก่อนที่เราทำการ เปลี่ยนจอชุดนะครับ โอเคครับ ก็ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมนะครับตัวนี้ผมก็จะมาเอาจอออกนะครับ ผมก็จะใช้แผ่นเหล็กตัวนี้นะครับค่อยๆเซาะนะครับ เซาะ ข้างๆนะครับ ค่อยเซาะไปเรื่อยนะครับ เราต้องวางบนเตาร้อนนะครับ นะครับมีช่องเข้าแล้วนะครับ ใช้แผ่นพลาสติกนะครับ แผ่นพลาสติกค่อยๆเซาะไปนะครับน้ำยาหยด หยดหยดหยดลงไปนะครับ แล้วค่อยๆลูดนะครับ อันนี้เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็หยด นะครับ หยดวนไปเลยนะครับ นะครับ ก็นั่นแหละนะครับก็หยดลงไปอีกนะครับ ค่อยๆลูดลงนะครับ โอเค นะครับเราก็ สอดได้แบบนี้นะครับเราก็ กดลงอย่างนี้นะครับแล้วค่อยๆใส่ลงนะครับ ถ้าฝืดก็ใช้น้ำยาช่วยนะครับ ใช้น้ำยาช่วยเลยนะครับแล้วก็กดลง แล้วก็ค่อยใส่ ไปอย่างนี้นะครับเรื่อยลงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าฝืดนะครับก็เอียงลงนิดหน่อยนะครับใช้น้ำยาหยอด แล้วก็เอียงลง แล้วก็ใส่ นะครับ ก็จะหลุดนะครับ จอก็จะหลุดออกมานะครับ นี่นะครับ เราก็ใช้น้ำยาหยดตรงนี้นิดนึง นะครับ เพื่อ เราจะ ได้เอา แพจอออกนะครับ นี่นะครับแพจอก็จะหลุดออกมาแบบง่ายดายนะครับ เราก็ทำการง้าง มันขึ้นมาเลยครับ นี่นะครับ ก็ได้หลุดออกมาแล้วนะครับ แล้วเราก็จะทำการทำความสะอาดนะครับ ตัวจอ ตัว ขอบเคสนะครับ ตัวนี้ เป็นตะแกรงหูฟังนะครับ สำคัญนะครับ โอเค ก็ดึงกาวเก่าออกเลยนะครับ ก็จะนำจอใหม่เข้ามาใส่นะครับ ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับกล้องเราก็ดูให้ดี อย่าให้มี เศษน้ำอะไรเข้านะครับ ส่วนตัวนี้เป็นจอใหม่นะครับ ที่เราจะทำการเปลี่ยนนะครับ เป็นจอแท้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เหมือนกันนะครับ โอเค เปลี่ยนจอแท้ Samsung A31 นะครับ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามทักเข้ามา สอบถามกันได้นะครับ เปลี่ยนจอแท้นะครับ Samsung A31 สนใจก็ติดต่อสอบถามเพจร้านนะครับ ช่างโจโมบายนะครับ หรือจะเป็น Facebook ช่างโจนครสวรรค์นะครับ หรือจะรับชมผลงานก็ทาง YouTube ช่างโจโมบายนะครับ ตัวนี้เป็นจอแท้นะครับ สแกนลายนิ้วมือใต้จอได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราทำความสะอาด เคสนะครับ เราเตรียมลงจอชุดใหม่ใส่เข้าไป นะครับ โอเคครับ ผมจะทำการ ลงกาวเลยนะครับ โอเคครับผมก็จะรอให้กาวเซ็ตตัวสักครู่นะครับ ตัวนี้เป็นตะแกรงกันฝุ่นนะครับเป็นเลนส์กล้อง นะครับเห็นไหมครับ จะใส่ให้ไปเหมือนเดิมนะครับ นี้ ผมจะมาทำการลอกแผ่นฟิล์มหลังออกก่อนนะครับโอเค ก็ออกเรียบร้อยแล้วก็ทีนี้ก็มาลอก ข้างหลังเพื่อติดแพรนะครับ โอเค ติดแพรเราดูจากอันเก่านะครับว่ามันติดมาลักษณะไหนก็ติดไปตามลักษณะเดิมนะครับ โอเค ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ โอเค แล้วทีนี้ผมจะมาใส่ ที่กันฝุ่นนะครับ นะครับจะเป็นที่กันฝุ่นนะครับเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ กาวตอนนี้ก็เซ็ตตัวแล้วนะครับที่เราลงไปเมื่อกี้นะครับ ก็ลอกออกได้เลย นะครับ แล้วผมก็จะทำการ ลง โอเคนะครับ ผมก็จะทำการลง จอชุดใหม่นะครับใส่เข้าไปได้เลยนะครับ โอเค จะเล็งนะครับ เอาแพจอใส่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็เล็งมุมบนซ้ายขวานะครับ ให้เท่านะครับแล้วก็ ค่อยดันลง นะครับ เสร็จแล้ว ผมก็จะเช็ดทำความสะอาดนะครับ คราบกาวนะครับ โอเค โอเค ก็ ผมก็จะประกอบนะครับ กล้องนะครับที่เราถอดไว้ใส่ ไว้เหมือนเดิมนะครับ โอเค เราจะลงกาวไว้หน่อยนะครับ โอเคใส่แพรนะครับ แพรจอกับแพรก้นชาร์จ เรียบร้อยนะครับ ใส่ไปที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่ขั้วแบตเลยนะครับ แล้วก็ ประกบ นะครับซิงค์ ที่เราได้ถอดไว้ขั้นตอนแรกนะครับ โอเค นะครับแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ทำการไขน็อตสกรูที่เราถอดไป ใส่กล่องซิมนะครับ แล้วก็ ใส่กาว ฝาหลัง นะครับ ก็ประกบลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาด ครับกาวเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนจอชุดแท้Samsung A31 นะครับ ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามงานซ่อมเปลี่ยนจอลอกจอนะครับ ได้เลยนะครับที่เพจร้านช่างโจโมบายนะครับหรือจะเป็น Facebook ช่างโจนครสวรรค์นะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตรงนี้เป็นจอ Samsung A31 นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับผมวันนี้ผมช่างโจโมบายก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็มาเปลี่ยนกระจก มาเปลี่ยนจอชุดแท้ Samsung A31 ให้เพื่อนได้รับชมนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ